จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกทุกท่านสำหรับวันนี้แนวทางการคำนวณสูตรของเราขอแนะนำการคำนวณชุดสองตัวบนเพียงแค่สี่ชุดตรงเท่านั้นนะคะท่านผู้ชมทางเราจะคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้นะคะท่านผู้ชม เรามาดูกันนะคะว่าแนวทางการคำนวณจับชุดสองตัวบนสี่ชุดตรงของเราในวันนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ขอเชิญท่านผู้ชมมาทำการคำนวณด้วยกันนะคะท่านผู้ชมจ้ะสำหรับแนวทางการคำนวณสูตรสองตัวบนของเรานะคะท่านผู้ชมชุดข้างบนนะคะเอาหลักสิบล่างบวกหลักหน่วยล่างบวกหลักร้อยครั้งที่สองนะคะบวกสามคงที่แล้วสำหรับชุดข้างล่างนะคะท่านผู้ชมเอาหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งนะคะบวกหลักหน่วยครั้งที่สี่สามครั้งนะคะบวกหนึ่งคงที่นะคะท่านผู้ชมสำหรับแนวทางการคำนวณนี้จับชุดสองตัวบนทั้งหมดได้สี่ชุดตรงนะคะท่านผู้ชมเรามาดูกันนะคะว่าแนวทางการคำนวณของเรานี้จะผ่านหรือไม่นะคะท่านผู้ชมแนวทางในงวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมนี้นะคะ การคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จะเรามาทำการคำนวณด้วยกันนะคะท่านผู้ชมชุดข้างบนนะคะหลักสิบล่างนะคะเลขเก้า เก้าบวกศูนย์ก็ยังเก้านะคะเก้าบวกแปดนะคะสิบเจ็ด ขออภัยนะคะท่านผู้ชมเก้าบวกแปดนะคะสิบเจ็ด สิบเจ็ดได้เลขเด่นเจ็ดนะคะ เจ็ดบวกอีกสามคงที่นะคะได้สิบได้เลขศูนย์นะคะและชุดข้างล่าง หลักหน่วยครั้งที่หนึ่งนะคะเลขเก้า เก้าบวกเจ็ดนะคะสิบหก สิบหกบวกเจ็ดนะคะยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกเจ็ด สามสิบ สามสิบได้เลขเด่นศูนย์นะคะศูนย์บวกอีกหนึ่งคงที่นะคะได้หนึ่งจากสำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกหนึ่งเจ็ดหนึ่ง สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นชุดสองตัวบนในงวดนี้นะคะชุดข้างบนคำนวณได้นะคะเลขเจ็ดและเลขศูนย์และชุดข้างล่างคำนวณได้เลขศูนย์และเลขหนึ่งผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะสามตัวบนในงวดถัดมาออกหนึ่งเจ็ดหนึ่งเพราะฉะนั้นสำหรับแนวทางการคำนวณจับชุดสองตัวบนในงวดนี้ชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลขเจ็ดนะคะ และชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลขหนึ่งนะคะท่านผู้ชมสองตัวบนในงวดนี้ออกเจ็ดหนึ่ง เรามารับชมกันต่อนะคะชุดข้างบนหลักสิบล่างนะคะเลขแปด แปดบวกสาม สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสามนะคะสิบสี่ สิบสี่ได้เลขเด่นสี่นะคะ สี่บวกสามคงที่นะคะได้เจ็ด และชุดข้างล่างหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งนะคะเลขห้า ห้าบวกเก้า สิบสี่ สิบสี่บวกเก้า ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกเก้า สามสิบสอง สามสิบสองได้เลขเด่นสองนะคะสองบวกอีกหนึ่งคงที่นะคะได้สามจะสำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกสามเจ็ดสอง สำหรับแนวทางการคำนวณเด่นชุดสองตัวบนในงวดนี้ชุดข้างบนคำนวณได้นะคะเลขสี่และเลขเจ็ดและชุดข้างล่างคำนวณได้เลขสองและเลขสามผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะสามตัวบนในงวดถัดมาออกสามเจ็ดสองเพราะฉะนั้นสำหรับแนวทางการคำนวณจับชุดสองตัวบนในงวดนี้ชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลขเจ็ดนะคะ และชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลขสองนะคะสองตัวบนในงวดนี้ออกมาแล้วเจ็ดสองนะคะท่านผู้ชม เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาชุดข้างบนนะคะหลักสิบล่างเลขสาม สามบวกแปดนะคะสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเก้า ยี่สิบ ยี่สิบได้เลขเด่นศูนย์นะคะศูนย์บวกสามคงที่นะคะได้สาม และชุดข้างล่างหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งนะคะเลขสอง สองบวกแปดได้สิบ สิบบวกแปด สิบแปด สิบแปดบวกแปดนะคะยี่สิบหก ยี่สิบหกได้เลขเด่นหกนะคะหกบวกหนึ่งคงที่ได้เจ็ดจากสำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกศูนย์ สาม เจ็ด สำหรับแนวทางการคำนวณเด่นชุดสองตัวบนในงวดนี้ชุดข้างบนคำนวณได้นะคะเลขศูนย์และเลขสามและชุดข้างล่างคำนวณได้เลขหกและเลขเจ็ดผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะสามตัวบนในงวดถัดมาออกศูนย์ สาม เจ็ดเพราะฉะนั้นสำหรับแนวทางการคำนวณจับชุดสองตัวบนในงวดนี้ชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลขสามนะคะ และชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลขเจ็ดนะคะท่านผู้ชมสองตัวบนในงวดนี้ออกสาม เจ็ด เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาชุดข้างบนนะคะหลักสิบล่างเลขเก้านะคะเก้าบวกห้า สิบสี่ สิบสี่บวกสองนะคะสิบสี่บวกสอง สิบหก สิบหกได้เลขเด่นหกนะคะหกบวกสามนะคะได้เก้า และชุดข้างล่างหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งนะคะเลขแปด แปดบวกหนึ่งได้เก้า เก้าบวกหนึ่งได้สิบ สิบบวกหนึ่งนะคะสิบเอ็ด สิบเอ็ดได้เลขเด่นหนึ่งนะคะหนึ่งบวกหนึ่งก็ได้สองนะคะท่านผู้ชมสำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกเจ็ดหกหนึ่ง สำหรับแนวทางการคำนวณเด่นชุดสองตัวบนในงวดนี้ชุดข้างบนคำนวณได้นะคะเลขหกและเลขเก้าและชุดข้างล่างคำนวณได้เลขหนึ่งและเลขสองผลรางวัลได้ออกมาแล้วสามตัวบนในงวดถัดมานะคะออกเจ็ดหกหนึ่งเพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณจับชุดสองตัวบนในงวดนี้ชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลขหกนะคะ และชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลขหนึ่งนะคะสองตัวบนในงวดนี้ออกหกหนึ่ง หกหนึ่งนี้คืองวดประจำวันที่สิบหกพฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะท่านผู้ชม แนวทางการคำนวณของเราในวันนี้นะคะสองตัวบนสี่ชุดตรงๆนะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะผิดหรือถูกก็ไม่ว่ากันนะคะท่านผู้ชมสำหรับแนวทางการคำนวณของเรานี้เป็นสูตรคำนวณใหม่นะคะ เรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชมว่าจะผ่านหรือไม่ในงวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมนี้นะคะ จ้ะทางเราจะทำการคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะชุดข้างบนนะคะหลักสิบล่างนะคะเลขห้า ห้าบวกเจ็ด สิบสอง สิบสองบวกสี่นะคะสิบหก สิบหกได้เลขเด่นหกนะคะหกบวกสามนะคะได้เก้า และชุดข้างล่าง หลักหน่วยครั้งที่หนึ่งนะคะเลขแปด แปดบวกห้า สิบสาม สิบสามบวกห้า สิบแปด สิบแปดบวกห้า ยี่สิบสาม ยี่สิบสามได้เลขเด่นสามนะคะสามบวกอีกหนึ่งคงที่นะคะได้สี่จากสำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม จากสำหรับวันนี้แนวทางการคำนวณจับชุดสองตัวบนสี่ชุดตรงของเรานะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วชุดข้างบนนะคะได้เลขหกและเลขเก้าและชุดข้างล่างคำนวณได้เลขสามและเลขสี่นะคะท่านผู้ชมแนวทางการคำนวณเลขเด่นของเรานี้จับชุดสองตัวบนทั้งหมดได้สี่ชุดนะคะ ได้นะคะหกสาม หกสี่ เก้าสาม เก้าสี่นะคะท่านผู้ชม จากทั้งหมดสี่ชุดนี้ก็ขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะผิดหรือถูกก็ไม่ว่ากันนะคะสำหรับแนวทางนี้เป็นสูตรใหม่นะคะท่านผู้ชม ขออีกครั้งนะคะจากสำหรับวันนี้แนวทางการคำนวณจับชุดสองตัวบนสี่ชุดตรงสี่ชุดตรงๆของเรานะคะท่านผู้ชมทางเราจับชุดได้แล้วนะคะขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะหกสาม หกสี่ เก้าสาม เก้าสี่นะคะท่านผู้ชมจะเรามารอลุ้นกันนะคะว่าแนวทางการคำนวณของเรานี้จะผ่านหรือไม่นะคะ คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ